ความกลัวหรือว่าความวิตกกังวลนะคะ เป็นสิ่งที่ฉุดรั้งชีวิตเรามากที่สุดค่ะ ที่ทำให้เราเนี่ยยังไม่ไปไหน และเวลาที่เรามีความกลัวเนี่ยมันคือโครงสร้างของสมอง แล้วก็เป็นสารเคมีที่เกิดขึ้นในร่างกายเราด้วย ข่าวดีก็คือว่าเราเนี่ยแหละสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสมองแห่งความกลัว หรือว่าสมองวิตกกังวลนั้นได้ด้วยตัวเราเองค่ะ และในทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกสิ่งนี้ว่าเป็น neuroplasticity ค่ะหลังจากที่ฟ้าคุยกับหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกฎความสำเร็จกฎแรงดึงดูดทั้งหลายอะค่ะ สิ่งที่ฟ้าเจอมากที่สุดนะคะ ไม่ใช่ว่าเรารู้อะไรนะ แต่คือการที่เราอะค่ะจะต้องลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง และฟ้าเจอว่าเราไปเจอก้อนความกลัวหรือว่าความวิตกกังวลนะคะ ที่คอยฉุดรั้งเราไว้อะทำให้ชีวิตเรายังไม่ไปไหน ทีเนี้ยมันมีจุดสำคัญก็คือว่าทุกครั้งนะที่เรามีความกลัวหรือว่าวิตกกังวลนะคะ มันไม่ใช่เป็นแค่ความกลัวหรือวิตกกังวลแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความกลัวขึ้นมาค่ะ เขาสามารถเปลี่ยนแปลงสมองของเราได้ และเปลี่ยนแปลงสารเคมีในร่างกายของเราได้ค่ะ และสิ่งนั้นอ่ะเขาเรียกว่าเป็น neuroplasticity ก่อนที่ฟ้าจะไปเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนแปลงร่างกายเรายังไงนะ เราจะเปลี่ยนแปลงสมองของเรายังไง ฟ้าอยากให้ทุกคนเข้าใจคำว่า neuroplasticity ก่อน neuroplasticity นะคะ เป็นการที่เราอะค่ะ สมองของเราเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างใหม่ก็ได้ สามารถที่จะรักษาตัวเองได้ สามารถที่จะเหมือน healing ตัวเองได้อะค่ะ เขาก่อกำเนิดตลอดเวลา แล้ว neuroplasticity นะคะ แค่เราเปลี่ยนกระบวนการคิดนะ เขาสามารถเปลี่ยนตำแหน่งของการเดินเส้นทางสมอง หรือว่าเปลี่ยนสารเคมีในสมองได้เลยค่ะ ทีเนี้ยมันมีงานวิจัยหนึ่งเนาะในลอนดอนคือเขาเอาคนขับแท็กซี่อ่ะก่อนที่จะขับนะคะ มาเหมือนสแกนสมองอะค่ะ เพื่อดูว่าลักษณะสมองเป็นยังไง เสร็จแล้วนะคะ ก็คือเหมือนกับคนขับแท็กซี่เนาะเขาก็คือไปตามเส้นทางต่างๆอะเพราะฉะนั้นเขาจะมีความทรงจำในเรื่องของเส้นทางในลอนดอนเก่งมากๆ แล้วหลังจากนั้นอีก2ปีนะทุกคนคือเขาเอาสมองมาสแกนอีกรอบอะค่ะเพราะว่าสมองของคนเราอะค่ะเขาเปลี่ยนแปลงคือสมองส่วนที่แบบฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวข้องกับความทรงจำอะมันมีความหนาขึ้นนะแล้วมันมีเส้นทางของการเดิน neuron หรือว่าเส้นประสาทบางเส้นนะคะที่มันไม่เหมือนเดิมในภายในระยะเวลา2ปี เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราลงมือทำอะค่ะมันไม่ใช่แค่สิ่งภายนอกทุกครั้งที่เราคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอะมันสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสมองของเราได้และเนี่ยมันเป็น mindset สำคัญที่ไม่ว่าตอนนี้เราจะอยู่แบบจุดไหนของชีวิตอะค่ะให้รู้ไว้ว่าจริงๆแล้วอะเราเนี่ยแหละเป็นผู้ที่กุมชะตาชีวิตตัวเองและเราเนี่ยแหละเป็นคนที่จะขีดเส้นตัวเองนะคะผ่านการทำบางสิ่งบางอย่างและนั่นน่ะเรียกว่าเป็น neuroplasticity ค่ะทีนี้เวลาที่เราพูดถึงความกลัว ฟ้าจะพูดถึง 3 mindset สำคัญนะคะ ที่ฟ้าอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจเกี่ยวกับความกลัวก่อน 1 ก็คือว่าความกลัวหรือว่าความกังวลนะคะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ทุกคนค่ะเวลาที่เราแบบคิดวนมีความกลัว อย่างหนึ่งที่ทำให้เราไปจากตรงนี้ไม่ได้อะค่ะ คือการที่เรา judge ตัวเองหรือว่าตัดสินตัวเองว่าเราเป็นคนไม่ดีเลย แล้วว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี จริงๆแล้วนะคะ ความกลัวที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ เป็นความรู้สึกแค่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่สะดวกสบายหรือว่า uncomfortable อะค่ะ ซึ่งมันเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ เพื่อทำให้เราเกิดการ action หรือว่าลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วแบบเหมือนเป็นแรงผลักอะให้เราทำบางสิ่งบางอย่างแล้วผ่านพ้นไป คือแบบนี้หน้าที่ของอารมณ์ ไม่ว่าตอนนี้ทุกคนจะเกิดอารมณ์อะไรก็ตามแต่หนึ่งคือให้เลิกตัดสินเขาก่อน อารมณ์เขามีประโยชน์นะคะ ทุกครั้งที่เรามีอารมณ์ที่เกิดขึ้นมาค่ะ เขาว่าต้องการให้เราลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ฟ้าพูดง่ายๆนะ เช่นถ้าตอนนี้สมมติเราเป็นกวางก็ได้ ที่เราจะต้องวิ่งหนีเสือ เราก็หลบอยู่แบบพงหญ้าใช่ปะ ไอตอนที่เราหลบอะค่ะ ทุกคนเก็ตป่ะ เราจะต้องมีความกลัว ความวิตกกังวล เพื่อทำให้เราเกิดการระวังภัย และเตรียมร่างกายของเราอะค่ะ สู่การแบบ หนีเพื่อให้เราอะเกิดการ action แล้วแบบรอดพ้นจากสถานการณ์นั้นอะทุกคนเห็นวงจรของอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นไหมเพราะฉะนั้นน่ะในวันที่เราเป็นกวางอะเราต้องเตรียมหนีเสือถูกปะเราแบบไปหลบอยู่ใต้พงหญ้าเราจำเป็นที่จะต้องมีความกลัว เพื่อร่างกายเราจะเข้าสู่ระบบซิมพาเทติก เพื่อเตรียมร่างกายเราอะค่ะให้พร้อมสำหรับการ action หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยความกลัวหรือว่าความกังวลเนี่ยเขาไม่ได้ผิด เขาไม่ได้เป็นโจร เขาไม่ได้เป็นผู้ร้ายนะคะ เขาเป็นกระบวนการทางธรรมชาติ เมื่อตรงเนี้ยเราสามารถโอบรับได้ และเรายอมรับได้ว่า อ๋อ ความกลัวเรามันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนไม่ดีนะ มันเป็นเรื่องราวของธรรมชาติ อันเนี้ยมันจะทำให้เราอะค่ะ วางมาได้ step หนึ่ง mindset ที่2นะคะ การที่เราจะดูว่าความกลัวนั้นน่ะ มันเริ่มแบบเป็นโรคหรือเปล่า เป็น disorder หรือเปล่า ให้ดูแบบนี้ค่ะ คือถ้าในภาวะปกติที่มันไม่ได้มีสิ่งกระตุ้นอะไรเลย แต่ฉันก็ยังแบบกลัวอยู่ เช่น เฮ้ยกวางตัวเนี้ย ฉันก็แบบ happy ของฉันอยู่ในฝูงของฉัน ไม่ได้มีทรงมีเสืออะไรอะไรเงี้ย แต่ฉันมีความกลัวอยู่ อันเนี้ยค่ะ ให้ทุกคนคิดว่าแม้ว่าไม่มีสิ่งกระตุ้น แต่ทำไมร่างกายของเราเนี่ย มันรู้สึกว่ามันแบบมีความกลัวหรือว่ากังวลตลอดเวลา ให้เริ่มคิดว่าอันเนี้ยมันอาจจะเริ่มแบบผิดธรรมชาติ ธรรมชาติมันต้องมีสิ่งกระตุ้นเราถึงจะกลัวถูกไหมคะ แล้ว2คือความกลัวนั้นนะคะ มันทำให้เราไม่ฟังก์ชัน คือไม่ได้ใช้ชีวิตแบบปกติ เราเลี่ยงบางสิ่งบางอย่าง หรือกลัวบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้เราไม่ได้แบบใช้ชีวิตแบบดำเนินต่อไป อันนี้ให้ทุกคนกลับมาพิจารณานะคะ แล้ว mindset ที่ 3 ที่สำคัญก็คือว่าความกลัวหรือว่าความกังวลเนี้ยมันจะมากขึ้นเมื่อเราหลีกเลี่ยง อันนี้ค่ะฟ้าจะอธิบายเป็นลักษณะของ anxiety cycle นะคะ หรือว่าลักษณะวงจรของความกลัว พูดง่ายๆ สมมุติว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กลัวหมามาก ตอนเด็กเราอาจจะเคยแบบโดนหมากัดใช่ไหม แล้วเราก็แบบกลัวหมามากอะค่ะ แล้วเราตัดสินไปแล้วว่าหมาทุกตัวบนโลกใบนี้นะคะทำให้ฉันน่ะโดนหมากัด ทำให้ฉันเจ็บอะค่ะ เพราะฉะนั้น step ของ anxiety คือการที่เราเจอ เราจะต้องมีสิ่งมากระทบก็คือหมา ทำให้เราเจอสิ่งกระตุ้นก่อน แล้ว 2 ก็คือการที่เราอะค่ะ avoidance avoidance ก็คือการที่เราหลีกเลี่ยง ทุกครั้งที่เจอหมาฉันจะวิ่ง ไม่ว่าหมานั้นจะเป็นหมาพันธุ์ใดก็ตาม พุดดงพุดเดิ้ลคือฉันวิ่งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือ avoidance และเมื่อเกิดการหนีหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นนะคะ มันจะเป็นการ relief คือพอหนีแล้วมันพ้นอะแล้วเราเจอภาวะปลอดภัยมันเหมือนเราได้รางวัลอะค่ะ มันจะเหมือนแบบบอกกับตัวเองว่า เห็นไหมเนี่ยที่ฉันวิ่งอะมันทำให้ฉันไม่โดนหมากัด ถ้าฉันวิ่งช้าไปอีกนิดนึงนะ คือหมากัดฉันแน่ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอมันเกิดการ relief แบบนี้นะทุกคน มันจะทำให้เกิดอะไรรู้ปะ คือเราอะจะยิ่งกังวลมากขึ้น คือร่างกายอะจะบอกว่าเห็นไหม เธอเลี่ยงสิ่งนี้แล้วอะมันทำให้เธอรอดเว้ย แล้วทำให้แบบเธอจะต้องกังวลไปมากกว่านี้ เพื่อให้ครั้งหน้าเธอเลี่ยงสิ่งนี้อีก แล้วเธอรอดเว้ย แล้วมันก็จะยิ่งเพิ่มความแบบกังวลไปอีกอะค่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น anxiety cycle หมายความว่าถ้าเราเลี่ยงสิ่งไหนนะ ไม่เผชิญสิ่งไหน มันจะยิ่งแบบเพิ่มแบบความแบบกลัว ความกังวลมากขึ้นไปอีกอะค่ะ แล้วเนี้ยมันเป็นแบบจุดสำคัญเลยนะ ทุกคนสังเกตไหมว่าเวลาที่เรากลัวอะไรอะแล้วเราเลี่ยงสิ่งนั้น เราจะยิ่งไม่ทำอะค่ะ แล้ว point ของการที่เราเลี่ยงไม่ทำอะโลกเราจะแคบลง แคบลง แคบลง เช่น ถ้าวันเนี้ยเรากลัวหมา หมาทุกตัวบนโลกใบนี้คือฉันกลัวหมดอะเราก็อาจจะเลือกที่แบบไม่ออกจากห้อง ไม่ไปเดินสวน ทั้งที่แบบเฮ้ยการเดินสวนนั้นอาจจะทำให้เราเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันแบบดีกับเราก็ได้ หรืออาจจะทำให้เรารู้สึกดีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราเลือกที่จะไม่ทำเพราะเรา avoidance คือเราเลี่ยงที่จะเจอสิ่งนั้น ถ้าเรากลัวเจ็บปวดจากความรัก เราอาจจะไม่ตัดสินผู้ชายทุกคนบนโลกใบนี้ แล้วก็เลือกที่จะอยู่คนเดียว เลือกที่จะไม่มีความสัมพันธ์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราอะค่ะอาจจะไม่ได้เจอความสัมพันธ์ที่เฮ้ยมันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าเรากลัวความล้มเหลว เราจะเลี่ยงการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วจุดนั้นน่ะมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราเหมือนแบบไปอีกจุดหนึ่งของชีวิตก็ได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นความกลัวค่ะทุกคนมันไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยความกลัวนะ แต่มันเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลี่ยงไปเรื่อยๆอะโลกเราจะแคบไปเรื่อยๆ แล้วพอยก็คือยิ่งเราไม่ทำใช่ไหม โลกเราหดลงมาเรื่อยๆอะค่ะคำว่า self love หรือว่า self esteem อะที่หลายคนตามหาค่ะ มันจะยิ่งแบบน้อยลงไปเรื่อยๆอะเพราะว่าความเคารพในตัวเองเราต่ำเรายิ่งกลับมา blame ตัวเอง ยิ่งกลับมาแบบโทษตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการที่เราเข้าใจวงจรนี้นะ ว่าแบบเฮ้ยจริง ๆ แล้วอะอ๋อฉัน get ละ การที่ฉันหลีกเลี่ยงบางสิ่งบางอย่างเว้ยมันทำให้เราเนี่ยมีความกังวลที่เยอะขึ้น ให้ทุกคนแบบ get วงจรนี้ไปก่อนนะคะ แล้ว step ต่อไปอ่ะฟ้าจะมาบอกทุกคนว่าแล้วเราอ่ะจะตัดวงจรเนี้ยแล้วเปลี่ยนแปลงสารเคมีในสมองของเราอ่ะได้ยังไง การที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงสารเคมีในสมองของเรานะคะ ให้เริ่มกลับไปที่จุดเริ่มต้น คือกลับไปที่กระบวนการคิดที่ไม่ judge ก่อน คือไม่ตัดสินก่อน เช่น ในกรณีของหมาเมื่อกี้ค่ะ เราอาจจะต้องกลับมาคิดกับตัวเองว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วว่าหมาทุกตัวมันก็ไม่ใช่เป็นหมาที่กัดนะ เหมือนหาบางสิ่งบางอย่างเหตุการณ์ หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างมาทลายความเชื่อของเรา เช่นถ้าเราเชื่อว่าหมาทุกตัวเป็นหมาที่กัดให้คนเจ็บ เฮ้ยพุดเดิ้ลมันก็ไม่กัดเว้ย พยายามเหมือนหาหลักฐานมาเพื่อกลบอันนี้ค่ะ เปลี่ยนแปลงความคิดก่อน เพราะว่าความคิดอ่ะเขาเปลี่ยนแปลง chemical หรือว่าสารเคมีในสมองของเรา ทีนี้ step ต่อไปนะคะ มันจะมี3 step ในการที่เราจะออกจากตรงนั้น 1 ก็คือให้ทุกคนนะ list ออกมาว่าตอนนี้เรากลัวอะไร แล้วการ list นั้นนะคะไม่ใช่ list แค่ว่าแบบกลัวออกสังคม กลัวล้มเหลวอะไรอย่างนี้นะคะ ให้ลอง list เป็นขั้นเป็นตอนว่าเฮ้ยคำว่ากลัวออกสังคมของฉันเนี่ย ถ้าเพื่อนโทรมาว่าแบบเฮ้ยไปปาร์ตี้กันปะอันเนี้ยกลัวไหม ให้สังเกตจากร่างกายค่ะ เพราะว่ากายกับจิตเนี่ยเขาเชื่อมกันนะ ดูว่าร่างกายเราแบบเหงื่อออกเยอะไหมใจเต้นแรงไหมที่เป็น sign ของ sympathetic อะค่ะ รู้สึกว่าแบบเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลอง list ออกมานะคะ เป็นขั้นเป็นตอนแล้วลองดูค่ะ เราจะได้เห็นมันเป็นจุดหนึ่งของการ awareness คือการรู้เนื้อรู้ตัวค่ะ ได้เห็นตัวเองเยอะขึ้น ให้พยายามเขียนอะไรที่อยู่ในหัว มันไม่เกิดการลงมือทำและเราเห็นไม่ชัดมันจะวนอยู่อย่างนั้น เขียนออกมาเลยค่ะ ฉันกลัวอะไร กลัว step ไหน 2 คือการ change your rule เปลี่ยนกฎของเรานะคะ ในการลงมือทำบางสิ่งบางอย่างค่ะ เช่น ปกติเนี่ยฉันจะต้องรู้สึก เช่นถ้าเราเคยมีกฎว่าฉันจะต้องรู้สึกมั่นใจก่อน รู้สึก safe ก่อน ฉันถึงจะต้องลงมือทำ เปลี่ยนเป็น ฉันจะลงมือทำทั้งทั้งที่ฉันกลัว แล้วจะทำจนกว่าความกลัวนั้นจะลดลงครึ่งหนึ่ง ฉันจะลงมือทำทั้งทั้งที่ฉันกลัว แล้วจะทำมันจนกว่าความกลัวนั้นมันจะน้อยลงอะค่ะ เราต้องเปลี่ยนเสียงที่มันอยู่ในหัวเรา แล้วตั้งมันเป็นกฎของเราว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เฮ้ยแม้กระทั่งกลัวนะ ให้ลองไปสัมผัสมันก่อน ให้ไปเจอมันก่อน สักแบบความกลัวน้อยลงนะ แล้วค่อยว่ากันแบบนี้ค่ะ เหมือนเป็นเปลี่ยนเสียงในหัวของเรา แล้ว step ที่ 3 นะคะ คือการที่เราอะ face it คือลงมือทำมันไปเลย เพื่อตัดวงจร ทุกคนจำได้ไหมว่าความกลัวหรือว่าความกังวลเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะ เมื่อเราหลีกเลี่ยงเขา เพราะฉะนั้นทางเดียวมันไม่มีทางอื่นนะคะ คือการที่เราอะลงมือทำไปก่อนทำให้ simple ที่สุด คือเล็กน้อยที่สุด ทำง่ายที่สุดนะคะ เล็กน้อยแค่ไหนก็ได้ เพื่อให้เกิดการ facing แล้วเมื่อเราลงมือทำบางสิ่งบางอย่างอะทุกคนรู้ป่ะสิ่งที่เติบโตคือ self esteem คือความเชื่อในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเองตรงเนี้ยมันจะเติบโตขึ้น วันนี้นะคะฟ้าทบทวนให้นะคะ วงจรแห่งความกลัวหรือความกังวลจะมากขึ้น เมื่อเราหลีกเลี่ยงที่จะไม่เผชิญเขา เมื่อเราหลีกเลี่ยงไปเรื่อยๆอะค่ะ เราจะยิ่งหดสั้นลง โอกาสในชีวิตเราก็จะสั้นลง แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบฉุดรั้งเราไว้อะค่ะ วันนี้การที่เราจะค่อยๆขยับตัวเองออกมา ให้ลอง list ว่าจริงๆแล้วอะเรากลัวอะไรนะ แล้วแบบค่อยๆเปลี่ยนเสียงในหัวว่าฉันจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะ แม้ว่าตอนนี้ฉันจะรู้สึกกลัวอยู่ แล้วก็ให้ลงมือทำมันไปเลยค่ะ วันนี้อะค่ะ การลงมือทำนั้นไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เปลี่ยนความคิดเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะคะ ให้เรารู้ว่าเราอะกำลังเปลี่ยนแปลงสารเคมีในสมองของเรา และเราอะกำลังเปลี่ยนโครงสร้างในสมองของเรา แล้วฟ้าก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่อยๆลงมือทำตามความฝันตามสิ่งที่เราอยากจะลงมือทำนะคะ ลงมือทำไปเลยค่ะ แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันนะ